คุยกันประมาณ
แกเหมือนเราจะเป็นคนนะ
ชั่วโมงหนึ่งอะพี่แล้วนั่งพับเพียบอย่างเดียว
เราเป็นคนใช่ไหม
พี่กินอนุญาตให้กินเยอะ
เราเป็นคน
ของพี่มาเทพ วัน
เทพพยายาม
วัน นามหาลัยใช่ป่ะ
พี่ฝรั่งไอ้ที่ที่พี่ฝรั่งตักคือเนื้อวัวใช่ปะ
ปกติก็รู้อยู่แล้ว
ใช่อร่อยมาก
พี่ยังไม่เคยเจอรุ่นที่แบบ ได้ใกล้ชิดแบบพระเทพอย่างปีหนึ่งเนี่ยพี่ก็แบบ ไม่อะรู้สึกตอนนั้นมีเรื่องอะไร
คนข้าวญี่ปุ่นอร่อยมาก
ใกล้ชิดนะ เราปีล่าสุดเนี่ย พระเทพก็มาส่งดนตรีไทยกับวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ แล้วก็เหนือหัวพระเทพก็จะเป็นวง
บ้านด้วยเฮ
เป็นแบรนด์ของพี่
บ้านด้วยเฮ
ร้องร้องอยู่ข้างหน้าพระเทพ
แค่รถแบด
ก็ร้องเพลง ว่ากันไปพระเทพนิพนธ์เรื่องระบำนางซินก็จะมีการแสดงละครแล้วน่ารักมาก
บอกว่าอะไรกินน้ำวัวไม่เป็นหรอเสียดายนะ
เนี่ยแล้วบอกว่าเสียงหมดแล้วตะโกนลูกเบาๆแล้วพระเทพก็น่ารักมากทรงโลโม่ทรงพระโลโม่สีขาว
อ๋อ
คืออะไรอ่ะ
กล้องโลโม่ลูก
คืออะไรเนื้อหมูผัดก็อร่อย
กล้องสีขาวเป็น fish eye สีขาว <laughs>
ผัด ผมยังไง ดีตรงนี้ดี
เอ้ยไม่เป่าแห้งๆเฉย
อ๋อก็ว่าทำไมพูดไม่ได้ไม่ค่อยดัง
ตัวก็เหมือนเบลแต่งตัวก็เหมือนเบล
ทำนานปะ
เหมือนมาก
แต่งตัวก็เหมือน
หน้าก็เหมือนนะหน้าที่เป็นจะบวมๆหน่อยนะ
โอ้หน้าบวม
ไม่ใช่ไม่ใช่บวมกันเลย
เจ็บนะเฟ้ยคำนี้
อะไร
ให้ทายนี้ใครเป็นตัวอะไรกันบ้าง
อันนี้เป็นเอ่อนกค้างนกยูง
เป็นเล็ก มีนออะไรเนี่ย
เป็น
เสืออันนั้นเป็นเสืออันนั้นเป็นกระต่าย
น่ารักแมว นี่เป็นอะไร
อันนี้ออกมาจาก inner เออ
ไม่มีมีคนล่าล่าสัตว์
เป็น
ไม่ไม่ไม่ต้อง
ออกมาจาก inner จริงอันนี้
เป็นคนเลี้ยงสัตว์
อืม
พี่กินก็เล่นกับเขาด้วยเหรอ
จะมีมาเขาเจ้าของคอก พี่เป็นอะไรนะ
บอกว่าพี่
คิดถึงตะเกียบแล้วนึกถึงอากงอ่ะ
พี่ฟิล์มเป็นอะไรนะ
นกยูง
อากง
อืมอากงกงชอบเอาตะเกียบมากินข้าวกงไม่ใช้ช้อน
เออกงไม่กินตะเกียบอ่ะ ถ้ากินอย่างเงี้ย
เออใช่ไหมกินแบบลวกๆแบบ
กิน
ใช่เลย
อากงกินอย่างนี้เหรอ
กินอย่างเงี้ยเจ๊
อืม
อืมใช่ กงพี่ก็กินอย่างนั้นอะ
อืม
บ้านน้องจีน
พยายามเลียนแบบอากง
บ้าน
แล้วมันกินยากมากเลยนะ
สังคมที่กินอยู่ไม่จีนเลย
ตักคีบกลับได้ทีละกระติดอ่ะผมเรียกกงนะ
ว้าว
ทำให้
ไม่เป็นไร
ไม่จีนเลย
โดนไม่ถึงนาที
ที่เรื่องของเขาเรียกว่า
อยู่บ้านกับ
กง
ต้นขอน้ำด้วย
อะไรนะอยู่กับกง
ต้นพูดอะไรนะ
โลก
กิน
You know my grandpa.
พี่กินมีกิมจิ
Yeah, I call my grandpa.
พี่กินพี่กินมีกิมจิกิมจิอาหารบ้านเกิดเราอ่ะ
ต้องเป็นไงวะ
ห้องน้
ไอ้กินงงอยู่นะงง
แต่จริงที่กินไม่ได้ติดเลยนะ
อันนี้ก็น่าจะเด็ดเด่น
คงคงคือไง
เธอเลยละอากาอุจิ จะได้เป็นละโอ้ยจี
โอ้ยชีโอ้ยชีนี่ไม่ใช่กับนี้นะ
พูดถึงแล้วนะอาจารย์
ทำไมงงกันอยู่วะ ทำไมต้องนั่งข้างบัดดี้ตลอด
เออทำไมไม่ทำอะไรไม่ออก
เออใช่แผนเกมเหมือนพี่เบลไหม
เหมือนมากวันนี้คือเหมือนทั้งตัวเสื้อ
เออหวานต้องทำแบบนี้
ก็เหมือน
แต่จิกมันไปซ้อมด้วยกันไง
แกไม่อยากตั้งข้างบัดดี้ ได้ยินปะ แกไม่อยากนั่งข้าง
ไม่เป็นไรหนูอยากนั่ง
ตอนเมื่อไหร่
จริง
กอไก่กุ๊กกุ๊ก
ทำไมกอไก่กุ๊กกุ๊กไอ้บ้าเอ้ย
แกรู้สึกยังไง
เออเวลาแกพูดอะไรอย่างนี้แกรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกขี้
คน ถามหน่อยน้ำมันนี้ของใครอ่ะ
โอ้มา
น้ำนี้ของใครอ่ะ
นั่งเลยพี่บอสนั่งด้วยกัน
อันละมะ
ไม่รู้
ของใครอ่ะ
นี่มันวางอยู่ตั้งนาน
ไม่รู้
แล้วของใคร
กินไม่ได้กินนี่
อืมใจเย็นมันกระเด็น
บันนี่อย่ากินเยอะ
บัดดี้ทำไมบัดดี้ไม่เตือนแพ้
ทำไมเตือนอะไรแพ้กินไปแล้ว
บัดดี้
ไปแล้ว กินไอติม
ถ้าเป็นเนื้อจะเป็นเนื้อมันจะยุ่ยกว่าเทียมโต
โอ้ เอาแค่นี้
ที่น้ำแข็งไม่ได้ออก
ไม่ได้กินเสร็จยัง
เดี๋ยวรอ
ไม่กินหรอ
จะรอกินไอติมเนี่ย
เป็นนม ตุ๊กตาแข็ง
เปิดมาเร็วๆเปิดมาเร็วๆไอ้บ๊อ
ไอ้นมไว้ข้างบน
ไอติม
รักบ๊อ
คืออิ่มนะพี่แต่อยากกินอีก
อร่อยมากไอ้เนี่ย
คือเลยดังเออกับเมื่อกี้
หกบาท
เนื้อผัด